ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบชุดไฟซูสามสิบกันนะครับ ซูสามสิบลำนี้ส่งไปต่างจังหวัดนะครับ ลูกค้าสั่งประกอบ มีชุด servo นะครับ สายยกหัวยก up down ปกตินะครับ ชุด servo ทำงานปกติ ชุดมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ทำงานปกตินะครับ ชุดเลี้ยวล้อเลี้ยวปกตินะครับ โอเคครับ ทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทดสอบบินกันครับ สนใจติดต่อที่ Facebook หนึ่ง หนึ่งเครื่องบิน RC กำแพงเพชรนะครับ หรือที่เพจร้านหนึ่ง RC กำแพงเพชรนะครับ เบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งสองสองแปดสามครับ